สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนในเรื่องของการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นนะคะ สืบเนื่องจากครั้งก่อนๆเนี่ยเราได้เรียนเกี่ยวกับท้องถิ่นของตัวเองมาแล้วนั่นคือเรื่องของจังหวัดตราดนะคะ เรารู้แล้วว่าจังหวัดตราดของเรามีประกอบไปด้วยกี่อำเภอ มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมวันนี้ก็คือหนังสือเรียนนะคะ เราจะใช้หนังสือเรียนในหน้าที่ 7 ถึงหน้าที่ 10 นะคะ วันนี้เราจะมาดูซิว่าในท้องถิ่นของเราเนี่ยมีสถานที่สำคัญ มีบุคคลสำคัญ มีสิ่งของที่สำคัญแล้ว ถ้าเราจะศึกษาค้นคว้าประวัติความเป็นมาของสถานที่เหล่านั้น ของบุคคลเหล่านั้น หรือของสิ่งของชิ้นนั้น เราจะมีวิธีการขั้นตอนอย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เด็กๆจดลงในหนังสือเลยนะคะ อันนี้ในหนังสือไม่มีนะคะ 5 ข้อนี้นะคะ 1 ก็คือการรวบรวมปัญหา นะคะ 2 การรวบรวมหลักฐาน 3 การตรวจสอบหลักฐาน 4 การตีความจากหลักฐาน 5 การเรียบเรียงและนำเสนอข้อมูลนะคะ ทั้งหมด 5 ขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ จัดลำดับหัวข้อในหนังสือในหน้าที่ 7 ถึงหน้าที่ 10 ให้เด็กๆว่าในแต่ละหัวข้อในหนังสือเนี่ยอยู่ในกระบวนการขั้นตอนใดนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 การสำรวจท้องถิ่นของตัวเองนะคะ เราลงสำรวจท้องถิ่นของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะกำหนดปัญหา ขั้นตอนนี้นะคะ อยู่ในกระบวนการที่ 1 ที่เราจดลงไปเมื่อกี้นะคะ กระบวนการที่ 1 ที่เราจดลงไปเมื่อกี้นะคะ เด็กๆ เด็กๆเขียนวงเล็บเลข 1 ไว้ด้านหลังได้เลยนะคะ ว่าเป็นขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดปัญหา ถามว่าทำไมถึงการสำรวจท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยเป็นการกำหนดปัญหา ในท้องถิ่นของเรานะคะ จะมีสถานที่สำคัญที่ทำให้เราสนใจในประวัติความเป็นมานะคะ วัด นะคะ โบสถ์ นะคะ หรืออย่างยกตัวอย่างเช่น จังหวัดตราดของเราก็คือจวนเรซิดังกำปอด หรือศาลาราชการุณ ถ้านักเรียนสนใจ นักเรียนก็จะเกิดคำถามแล้วว่า เอ๊ะ เกิดขึ้นได้อย่างไร ศาลาราชการุณเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ใครเป็นคนสร้างศาลาราชการุณ สร้างให้ใคร สร้างไว้ทำไม มีประโยชน์อย่างไร สร้างแล้วมันมีผลดี ผลเสียอย่างไรนะคะ เราจะเกิดคำถามแล้วว่า เกิดขึ้นเมื่อไหร่ ทำทำไม ทำเพื่ออะไร ทำแล้วใครได้อะไร ทำกับใคร ทำที่ไหน ทำเมื่อไหร่ เห็นไหมคะ มีผลดี มีผลเสียอย่างไร เราจะเกิดคำถามต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ค้นคว้าหาความรู้นะคะ เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่เราสงสัย นะคะ นอก นี้อนุสาวรีย์คุณหญิงโมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นวีรสตรีคือเป็นบุคคลที่สำคัญนะคะอย่างของจังหวัดตราดเราบางคนอาจจะสนใจในเรื่องของรัชกาลที่5นะคะอุ้ยทำไมถึงมีอนุสาวรีย์รัชกาลที่5อยู่ที่จังหวัดตราดถ้านักเรียนสงสัยนักเรียนสามารถ ตั้งคำถามแล้วก็ รวบรวมสืบค้นความเป็นมาได้นะคะยกตัวอย่างแบบนี้เลยต่อไป นะคะ สิ่งของที่สำคัญเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นพระพุทธรูปพระพุทธรูปเนี่ยท่านเรียนสังเกตดีๆ บางท้องที่แต่ละท้องที่แต่ละพระพุทธรูปแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะถ้าเราสงสัยเราสามารถที่จะสืบค้นได้ว่าเอ๊ะพระพุทธรูปองค์นี้ใครเป็นคนสร้างเขาสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรทำไมถึงเขาสร้าง หน้าของพระพุทธรูปเป็นแบบนี้เศียรพระพุทธรูปเป็นแบบนี้ทรงผมทำไมมวยแบบนี้เราสงสัยแล้วก็หาคำตอบได้นะคะสิ่งของบุคคลสำคัญ สถานที่สำคัญนะคะยกตัวอย่างอย่างบุคคลสำคัญหรือปราชญ์ท้องถิ่นคำว่าปราชญ์ท้องถิ่นก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถในท้องถิ่นของเรายกตัวอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยทำสวนเยอะนะคะเขาก็จะมีบุคคลที่เป็นเกษตรกรดีเด่นแบบเนี้ยนักเรียนอาจจะแบบบ้านหนูก็ทำสวนเหมือนกันทำไมถึงพ่อกับแม่หนูไม่เห็นได้เป็นเกษตรกรดีเด่นเลยเขาทำอย่างไรถึงเขาได้เป็นเกษตรกรดีเด่นเขาทำที่ไหนเขาทำแล้วทำแบบไหนถึงเขาได้เป็นเกษตรกรดีเด่นผลผลิตของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ศึกษาค้นคว้าได้นะคะ อย่างที่ครูบอกคือการสำรวจท้องถิ่นจะจัดอยู่ในหัวข้อลำดับที่1นั่นคือการกำหนดปัญหานะคะเด็กๆกำหนดปัญหากำหนดสร้างคำถามขึ้นมาว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นที่ไหนเกิดกับใครเกิดแล้วมันมีผลดีผลเสียไหมทำไมทำไมทำไมเพราะอะไรถามต่อไปเรื่อยๆแล้วเราจะได้ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะต่อไป ใน หน้าที่9นะคะ หนังสือเอกสารต่างๆของท้องถิ่นหนังสือและเอกสารต่างๆของท้องถิ่นเนี่ย จัดอยู่ในหัวข้อที่เท่าไหร่คะเด็กๆมันน่าจะอยู่ในหัวข้อขั้นตอนที่เท่าไหร่ ขั้นตอนที่2ค่ะเด็กๆอยู่ในขั้นตอนที่2นั่นก็คือขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐานนะคะเราสามารถรวบรวมหลักฐานนะคะจากเอกสารต่างๆ ทั้งห้องสมุดไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดโรงเรียนห้องสมุดประชาชน อบจ.อบต.เทศบาลเอกสารเผยแพร่ความรู้ทั้งหลายที่วางไว้ในหน่วยงานราชการเราสามารถ ไปขอข้อมูลขอเอกสารนะคะสืบค้นประวัติความเป็นมาได้เลยนะคะ หัวข้อที่ 3 การสอบถามแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ก็ยังจัดอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่คะเด็กๆ ขั้นตอนที่ 2 ก็ยังจัดอยู่ในขั้นตอนที่ 2 อยู่นะ ถามจากใครได้บ้างคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ ถามจากพ่อแม่ คุณย่าผู้ยายปู่ย่าตายาย หรือคนที่มีความรู้ใกล้ตัวนะคะ คนที่มีความรู้ใกล้ตัวเช่น ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายกเทศบาลนะคะ หรือว่า ทวดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องในอดีตเนาะถามนะ ก่อนที่เราจะไปถามใครเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนนะว่า ถามใครเขามีความรู้เรื่องที่เราจะไปถามหรือเปล่า เช่นเราจะไปถาม คุณครูเรื่องของ สารราชการุณเราก็ต้องดูนะว่าถามกับคุณครูเขามีความคุณครูเขารู้หรือเปล่า คุณครูเขาอาจจะไม่ใช่คนตราดเขาก็อาจจะไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องเลือกด้วยนะ จะไปถามอะไรเขาก่อนที่จะไปถามหนูก็ต้องจัดเตรียมคำถามนะคิดคำถามเลยว่าหนูไปแล้วหนูจะไปถามอะไรครูเขาแล้วก็ถามเมื่อไหร่ หมายความว่าเราจะนัด ไป สอบถามเขาเนี่ยเมื่อไหร่ เช่น เวลาที่เหมาะสมคืออะไร 3 ทุ่มเหมาะไหมคุณครูเขานอนหลับแล้วหรือเปล่า คุณยายนอนแล้วหรือเปล่า ทวดนอนแล้วหรือเปล่า เราจะไปถามเขาตอน3 ทุ่มก็ไม่เหมาะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาก็ต้องเหมาะนะคะ ดูด้วยว่าเราจะถามอะไร ถามใครนะคะ ต่อไป การบันทึกและเรียบเรียง ในขณะที่เรานะคะทำขั้นตอนที่อะไรคะเด็กๆ ขั้นตอนที่2นะคะในขณะที่เราทำขั้นตอนที่2เนี่ยรวบรวม เราไปถามเราไปหาจากในหนังสือเราจะต้องทำขั้นตอนที่ ทำในขั้นตอนนี้ด้วยคือบันทึก เด็กๆจะต้องบันทึกไว้นะคะ ไปหาจากหนังสือเขาว่ายังไงเด็กๆก็จดบันทึกไว้ ถามคุณทวดคุณทวดว่ายังไงก็จดบันทึกไว้นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำมาเขียนนะคะ เขียนสรุปบันทึกสรุปนะคะ บันทึกสรุปให้ได้ข้อเท็จจริง โดยนะคะเราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องของหลักฐานจากอะไรบ้าง จากอายุของหลักฐาน เช่น เราจะถามเรื่องของ สาราราชการุณเมื่อ 50 ปีที่แล้ว เราก็ต้องถามคนที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป ถูกไหม เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงเหตุการณ์นั้น ถูกไหมคะ อันนี้ก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไร หลักฐานหรือข้อมูลที่เราได้มาก็น่าที่จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ เราก็มาเขียนเรียบเรียง เวลาที่เราเขียนเนี่ยนักเรียนนะคะ เราจะต้องเขียนด้วยความเป็นกลาง นะคะไม่อคติ ไม่คำว่าอคติก็คือเราไม่เชื่อเราก็เขียนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แบบนี้ไม่ใช่นะคะเขาให้ข้อมูลอะไรมาแล้วก็เขียน แล้วเราก็ไปตรวจสอบถ้าข้อถามอีกคนนึง ถามคุณทวดคุณทวดบอกแบบนี้สร้างในตอนนั้นนะมันมีเขมรแดงลงมาพอไปถามแม่แม่เราอายุ50กว่าแม่ก็บอกว่าใช่ตอนแม่เป็นเด็กๆเนี่ยมันมีสงครามเขมรแดงลงมาอพยพกันขึ้นมาแล้วเขาก็เลยให้ตรงนั้นเป็นที่พักพิง ข้อมูลทั้งสองด้านที่เราได้รับมา คล้ายกันแสดงว่ามีความเป็นไปได้ถูกไหมคะเนี่ยแล้วก็มาเริ่มมาเขียนแล้วทวดบอกว่าทวดกล่าวว่านี้ซึ่งตรงกับการสอบถามของคุณแม่และคุณพ่อคุณป้าที่เกิดในช่วงสมัยนั้นเห็นไหมคะแล้วก็เขียนบันทึกรวบรวมไว้นะคะ ต่อไป นะคะตีความจากหลักฐานเนี่ยเราจะต้องไม่เบี่ยงเบนข้อนี้ บันทึกและเรียบเรียงเนี่ยบันทึกเนี่ยเราจะทำไปด้วยในช่วงของกระบวนการขั้นตอนที่2ในขั้นตอนที่2นะคะเด็กๆในขณะที่เราทำขั้นตอนที่2เราต้องบันทึกไปด้วย พอเราบันทึกไปแล้วเราก็ยังมีขั้นตอนที่3ด้วย ก็คือตรวจสอบไปด้วยว่าข้อมูลของเราเนี่ยเป็นจริงไหมหลังจากนั้นอันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่4ด้วยบันทึกและเรียบเรียงเนี่ยโอ้โหอยู่ในขั้นตอนที่2 3 4เลยแสดงว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าเราไปศึกษามาแล้วเราจะต้องเอามาเขียนสรุปเรียบเรียงเรื่องราวที่เราได้มาให้ชัดเจนเอามาตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลที่เราไปศึกษามาเราไปหาจากในห้องสมุดมามันตรงกับคำบอกเล่าจากที่เราไปสัมภาษณ์มานะคะแสดงว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันดีมันน่าจะใช้ได้นะเราก็เรียบเรียงขึ้นมาถูกต้องไหมคะและขั้นตอนสุดท้ายก็คือ การนำเสนออยู่ในข้อที่5ค่ะเด็กๆนะคะการนำเสนอเนี่ยอยู่ในข้อที่5เลยค่ะก็คือเราไปสืบค้นมาเราทำทุกอย่างมาเสร็จแล้วถึงขั้นตอนนี้แล้วค่ะเราเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราได้นะคะมาเขียนเป็นรายงาน โดยให้เรียงลำดับนะคะเรียงลำดับเหตุเรียงลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์นั้นเรียงลำดับหัวเรื่องโดยเราอาจจะจัดนิทรรศการนะคะหรือว่าแสดงบทบาทสมมุติใครถนัดแสดงละครก็แสดงละครใครถนัดจัดบอร์ดก็จัดบอร์ดใครถนัดออกมา เขาเรียกว่าอะไรคะร้องเพลงแต่งออกมาก็ได้ใครถนัดแบบไหนก็ นำเสนอออกมาในรูปแบบนั้นให้น่าสนใจนะคะสรุปเลยกระบวนการขั้นตอนในการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์มีกี่ขั้นตอนคะเด็กๆ5ขั้นตอน นะคะขั้นตอนที่1คือกำหนดปัญหาจากการสำรวจ สถานที่สำรวจท้องถิ่นของตัวเองว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างขั้นตอนที่2คือการรวบรวมหลักฐานจากการศึกษาในหนังสือเอกสารต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะโดยสอบถามจากผู้รู้นะคะแล้วก็บันทึกในขณะที่เราไปสอบถามไปค้นคว้าก็บันทึกให้เรียบร้อยนะคะจากนั้น ในขณะที่เราบันทึกเราก็ทำกระบวนการที่3ไปด้วยก็คือตรวจสอบว่าหลักฐานของเราเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้ไหมนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาตีความเอาข้อมูลทั้งหมดที่เราจดบันทึกมาเนี่ยมาเรียบเรียงตีความโดยที่ไม่เขียนให้มันเป็นกลางนะคะไม่อคติกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะคะและขั้นตอนที่5ก็คือเรียบเรียงแล้วก็นำเสนอออกมานะคะจบสำหรับการสืบค้นนะคะเดี๋ยวคุณครูจะส่งใบงานให้ นะคะให้เด็กๆเนี่ย ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะแล้วก็ ในหนังสือแล้วก็ลองตอบคำถามในใบงานนะคะใครจะปริ้นใบงานก็ได้ นะคะแล้วก็แปะลงสมุดให้เรียบร้อยหรือใครจะทำลงในสมุดก็ได้นะคะไม่ว่ากันแต่เปิดเทอมจะต้องมีใบงานมาส่งคุณครูเพื่อที่จะรวมเล่ม นะคะโอเคค่ะวันนี้ เราพอแค่นี้เดี๋ยวครั้งต่อไปเรามาเจอกันใหม่ในเรื่องของ หลักฐานที่เราไปหามาเนี่ยมันเป็นหลักฐานแบบไหนกันนะเห็นไหมคะเราก็จะศึกษาเพิ่มเติมขึ้นไปโอเคค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ